ประโยคที่บอกว่า he said to be rich เฮ้ย สรุปใครพูดอ่ะ เขาพูดหรือคนอื่นพูดเนี่ย ให้จำแบบนี้นะว่าประโยคนี้จริงๆมันคือ passive voice ครับ passive คืออะไร passive คือประโยคที่ประธานถูกกระทำประธานถูกกระทำถูกกระทำจะมีโครงสร้างเป็น verb to be ตามด้วย verb ช่อง 3 แบบนี้เลย เพียงแต่ว่า verb to be อะนักเรียน มันจะไม่ได้แปลว่าเป็นอยู่คือแล้วนะ มันแปลว่า ถูกโดนได้รับ แปลว่า ถูกโดนได้รับ แปลว่า ถูกโดนได้รับ และให้ต่อท้ายด้วย verb ช่อง 3 ฮะ เป็นการย้ำไปอีกว่าถูกกระทำแน่ๆ สมมติKruBirdบอกว่า หน้าต่างเนี่ยมันถูกทำให้แตกนะ ก็เขียนเป็น the window was broken สังเกตมี verb อะไร verb to be คืออะไร คือ was แล้วตามด้วย verb ช่อง 3 คือ broken ในที่นี้เนี่ยKruBirdมอง broken เป็น verb ช่อง 3 นะ แต่จริงๆมันเป็น adjective ก็ได้ ในที่นี้แปลว่าหน้าต่างถูกทำให้แตก ประโยคที่เบิร์ตยกขึ้นมาเนี่ย he said ก็เป็น passive อะนักเรียน คือมันจะแปลว่าเขาเนี่ยถูกพูดว่าเขารวย แปลง่ายๆเลยนะ เหมือนพูดว่า คนเนี่ยเขาบอกกันว่าผู้ชายคนนี้รวย พยายามเข้าไปจีบเขาซะ เราจะได้เป็นเศรษฐีนีลักษณะนั้นนะครับ มันมี verb to be คือ is ตามด้วย verb ช่อง 3 คืออะไร คือ said แปลตรงตัวคือเขาถูกพูดว่าเขารวยประมาณนี้ หรือแปลง่ายมีคนบอกกันว่าเขาอะรวย มันจะเหมือนนักเรียนพูดว่า people say he's rich คนบอกว่าเขารวย อ้าวแล้วทำไมต้องเขียนเป็น passive แบบเนี้ย เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นอะที่จะต้องพูดถึง people เพราะ people คือใครก็ได้ถูกไหม แต่เราต้องการเน้นที่ content ว่าเขารวย ดังนั้นเนี่ยเขียนเป็น passive ง่ายดี เขาถูกพูดว่าเขารวย มีคนบอกว่าเขารวยนั่นเองฮะ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ นักเรียนสามารถเขียนได้ว่า it is said that he is rich ก็ได้นะ ก็แปลเหมือนกัน มีคนบอกว่าเขารวยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าแบบแรกอะ he said คิดว่าทางการปะทางการไหม ทางการ he is said แบบนี้นะ ทางการใช้ในการเขียนบทความเขียนรายงานได้เลย ส่วนถ้าเกิดเป็น it is said อันนี้จะกึ่งทางการ ใช้เขียนก็ได้ใช้พูดก็ได้ ส่วน people say he's rich แบบนี้ เป็นภาษาพูดซะมากกว่านะครับ แต่KruBirdขอเน้นแบบแรกก่อนนะ he is said แบบนี้เขียนเป็น passive คือเราจะสื่อว่าเนี่ยมีคนพูดกันว่า ดูตัวอย่างอื่น ดู verb ตัวอื่นบ้าง verb ตัวอื่นก็ใช้ได้ สมมติเราบอกว่า he is believed to be honest honest แปลว่าซื่ออะไร ซื่อสัตย์แปลว่าซื่ออะไร ซื่อสัตย์แปลว่าซื่ออะไร ซื่อสัตย์เนี่ยมีคนเขาเชื่อกันว่า ผู้ชายคนนี้ซื่อสัตย์เฝ้าเงินให้แกได้ 5 ล้านเอาไปฝากเขาซะ หรือบอกว่า she is thought to have left the country. Thought มาจากคำว่า think แต่นี้เขียนเป็น passive จะแปลว่าอะไรดี หล่อนถูกคิดใช่ไหมแปลง่ายๆก็คือว่ามีคนคาดการณ์ว่าหล่อนเนี่ยนะ หนีไปต่างประเทศแล้วแกพร้อมเงิน 20 ล้าน เขาใช้เป็น have left have three เป็น present โทษทีฮะ เป็น perfect แบบนี้เนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะสื่อว่าออกนอกประเทศไปแล้ว ใช้เป็น perfect ได้ แต่ขอไม่ลงลึกตรงนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าเขียนว่า she is thought แบบเนี้ยไม่ผิดนะ หรือบอกว่า they are rumored to be dating. Rumor แปลว่าเล่าลือกัน พวกเขาเนี่ยถูกเล่าลือว่าพวกเขากำลังออกเดทกันอยู่เป็นดาราทั้งคู่เลยแก มีคนเล่าลือกันว่านั่นเอง เดี๋ยวลอง test ความเข้าใจฮะ ช่วยแปลจากไทยเป็นภาษาอังกฤษนะ พูดกันว่าเธอไปต่างประเทศแล้วแก อุ๊ย คล้ายๆตัวอย่าง จะพูดว่าอะไรดีระหว่าง พิมพ์ลงมาในคอมเมนต์นะ เดี๋ยวเฉลยพรุ่งนี้ในคอมเมนต์ A She says to have gone abroad. Abroad แปลว่าต่างประเทศฮะ หรือ B She said to have gone abroad. หรือ C It said she has gone abroad. หรือ D She said that she go abroad. เลือกมาหนึ่งข้อนะ พูดกันว่าเธอไปต่างประเทศแล้ว